ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็มาฟังด้านทานบารมีต่อไป แต่ก่อนที่จะฟังอย่างอื่นอย่าลืม ว่าเราหาทางปิดอบายภูมิเสียก่อน ว่าผลของบาปใดๆที่ทำแล้วในกาลก่อนเราจะไม่ยอมรับผล คือไม่ยอมไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไป ถ้าจะเกิดเป็นมนุษย์ก็ใช้เวลาน้อยที่สุดแล้วก็ไปนิพพาน นั่นก็คือหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง คิดไว้เสมอว่าชีวิตเราอาจจะตายวันนี้ก็ได้ จะได้ทำความดี ความดีที่จะป้องกันอบายภูมิก็คือหนึ่งยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า พระธรรมและพระอริยสงฆ์ปฏิบัติตามท่านไม่ฝ่าฝืน แล้วก็สองรักษาศีลตามสภาวะให้ครบถ้วน อย่าให้บกพร่อง สำหรับฆราวาสมีความสำคัญที่ศีลห้า ถ้าทรงศีลแปดได้ก็ดีศีลแปดไม่ไหวก็ไม่เป็นไรศีลห้าพอ และจิตใจคิดไว้เสมอว่าถ้าตายคราวนี้ การเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์เราไม่ต้องการอีก การเป็นเทวดาหรือพรหมเป็นสุขชั่วคราวหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องลงมาใหม่ เราไม่ต้องการอีก ส่วนที่เราต้องการจริงๆนั่นคือพระนิพพาน ทรงกำลังความดีอย่างนี้ให้ทรงตัว เราจะไม่ถอยหลังไปสู่อบายภูมิบาปเก่าๆไม่สามารถจะให้ผลเราได้ เป็นการป้องกันอันตรายของตัวเองไว้ก่อนตอนนี้ไปก็มาคุยกันเรื่องทานบารมี อย่าลืมว่าการใช้บารมีทุกอย่างต้องใช้ปัญญานำหน้า แต่อย่าบอกว่าปัญญาท่านเรียงไว้ข้อที่สี่นั่นเป็นเรื่องของท่าน แต่เราเวลาจะใช้จริงๆต้องใช้ปัญญานำหน้าคนไม่มีปัญญานี่ให้ทานไม่ได้ คราวที่แล้วพูดในลักษณะของพระที่คนจะให้ทาน หรือว่าคนที่คนจะให้ทานดูตามลำดับ ฟังก็จดจำไว้ด้วย แต่ลีลาภายนอกอย่ามองกันให้นักอย่าติดให้มากเกินไป เพราะว่าของเลวนะ มักจะทำสีสวย ของดีก็ปล่อยธรรมดาธรรมดา อาจจะเป็นสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีคุณค่าก็ได้ ตัวอย่างที่เราจะเห็นอยู่ในการให้ทาน อย่างสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมาร ทรงเสด็จไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก เนี่ยอาตมาพูดถึงเรื่องสวรรค์ ก็บรรดาญาติโยมผู้ฟังในวัด ไม่มีใครสงสัยเรื่องสวรรค์พรหมโลกนิพพานนรกแล้วการเกิดการตายไม่ไม่ไม่สงสัยแล้ว ทั้งนี้เพราะอะไรว่าส่วนใหญ่ที่นั่งรับฟัง เป็นคนที่ฝึกมโนมยิทธิได้ดีแล้ว ก็สามารถพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเคยตกนรกมาเท่าไหร่คุ้มไหนบ้าง เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมาแล้วเป็นมนุษย์มาแล้วเคยเป็นเทวดาหรือพรหมมาแล้ว ดังนั้นการพูดถึงสวรรค์เป็นที่ไม่หนักใจของบุคคลผู้ฟังทุกท่านที่ฟังอยู่เวลานี้ ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีประทับที่บรรดุกัมพลศิลาอาสน์ เวลานั้นมีเทวดาสองท่าน มาเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก่อนคนอื่นทั้งหมดเว้นไว้แต่พระอินทร์ พระอินทร์ท่านเป็นเจ้าภาพท่านรับอยู่ก่อนและมีเทวดาองค์หนึ่งมาคือท่าน พระอินทกะเทพบุตรมานั่งอยู่ข้างๆข้างขาเบื้องขวา ท่านอังกุละเทพบุตรมานั่งขาเบื้องซ้าย เทวดามากันมากมายหมดดาวดึงส์ ท่านอินทกะเทพบุตรนั่งตรงที่เดิม แต่ท่านอังกุละเทพบุตรต้องถอยหลังไปอยู่ท้ายบริษัทอยู่ริมนอก เพราะเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดในดาวดึงส์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงถามท่านอังกุละเทพบุตร ท่านทรงบันดาลให้เสียงท่านและก็เสียงเทวดาที่พูดกัน ได้ยินถึงคนที่คอยท่านอยู่ที่เมืองพาราณสี ที่เมืองมนุษย์ คนทุกคนฟังชัดองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์ถามว่าอังกุละ เมื่อสมัยเมื่อตถาคตขึ้นมาใหม่ๆมาถึงใหม่ๆ เธอนั่งใกล้ข้างขาข้างซ้าย เวลานี้เทวดาทั้งหลายมากันครบถ้วน แต่ว่าเธอก็มานั่งท้ายบริษัท ตถาคตอยากจะทราบว่าในสมัยที่เธอเป็นมนุษย์ เธอทำบุญอะไรไว้จึงเป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลก ท่านอังกุละจึงได้กราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพันเตภควา ข้าที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ในสมัยที่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เป็นมหาเศรษฐี มีทรัพย์มาก และก็เป็นสมัยนั้นเป็นต้นกับคนมีอายุยืนมาก อายุถึงแปด แปดหมื่นปีจึงตาย ต่อมาสมัยที่ข้าพระเจ้าเป็นคนแก่เหลืออีกสองหมื่นปีจะสิ้นอายุ จึงได้ให้ตั้งโรงทานแปดสิบแห่ง คือหนึ่งโยชน์ตัวหนึ่งแห่ง โรงทานนี้ให้ทานแก่คนกำพร้าคนเดินทาง ทั้งกลางวันและกลางคืน ทหารการบริโภคผ้าผ่อนทนสบาย ของใช้ตามสมควร แต่ว่าเวลานั้นว่างจากพระพุทธศาสนา คนไม่มีศีลไม่มีธรรม คือคนไร้ศีลไร้ใต้ธรรมไม่มีพระพุทธเจ้าทรงสอน บุญญาธิการที่ได้จึงน้อยเกินไปลงทุนมาก สองหมื่นปี ตั้งโรงทานแปดสิบแห่ง เลี้ยงไม่จำกัดเขาบรรดาแต่พุทธบริษัทก็คิดเอาว่าเขาต้องใช้เงินวันละเท่าไหร่ แต่ว่าอาศัยที่คนผู้รับเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ ท่านผู้ให้ก็ไม่ค่อยจะบริสุทธิ์นัก เวลานั้นศีลธรรมน้อยเกินไป เป็นของธรรมดาของชาวโลก วัตถุที่ทานที่ได้มาก็เข้าใจว่าไม่ค่อยจะบริสุทธิ์ ฉะนั้นเวลาตายจากความเป็นมนุษย์จึงมาเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มีอานิสงส์เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุด เมื่อข้าพระเจ้ามาถึงใหม่ๆนั่งใกล้พระองค์ แต่ในที่สุดก็ต้องมานั่งท้ายพระบุญญาธิการไม่เท่าเทวดาทั้งหลาย หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตร จึงได้ทรงถามท่านอินทกะเทพบุตร ว่าอินทกะ เมื่อตถาคตมาถึงใหม่ๆเธอมาถึงแล้วก็นั่งตรงนี้ เวลานี้เทวดามาบทมาหมดสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเธอก็นั่งตรงนี้ ตถาคตอยากจะทราบว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอสร้างความดีคือบุญกุศลอะไรไว้ จึงจึงเป็นเทวดาที่มีศักดาใหญ่นอกจากพระอินทร์ ท่านอินทกะเทพบุตรกราบทูลในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพันตีพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า การที่ข้าพระพุทธเจ้าสมัยเป็นมนุษย์นั้น เป็นคนที่คนจนที่สุด หมายความว่าเป็นคนจนอยู่ในป่า ต่อมาท่านพ่อตาย เหลือแต่ท่านแม่ ก็มีความกตัญญูรู้คุณแต่แม่ เลี้ยงแม่โดยการตัดฟืน เหนื่อยยากลำบากขนาดไหนก็ไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวว่าทำอย่างไรแม่จึงจะมีความสุขตามกำลังที่ให้ท่านได้ ฟังตอนนี้ก็คิดด้วยในบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ว่าคนที่มีความรู้คุณ ยอมรับนับถือความดีของบุคคลผู้มีคุณและสนองคุณท่านนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่าเป็นคนดี ตามพระบาลีว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ถึงแปลว่าบุคคลใดรู้อุปการะคุณที่ท่านทำแล้ว และก็ทำดีสนองตอบแทนคุณท่านเราขอสรรเสริญบุคคลนั้นว่าเป็นคนดี เป็นนั้นว่าเมื่อองค์สมเด็จพระจินสีสดับและท่านก็เล่าต่อไป ท่านอินทกะ ถวายถวาย คำตอบต่อไป ว่ามาวันหนึ่ง มีพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนามา ก็เป็นเวลาที่พอดีมีอาหารอยู่บ้างตามฐานะของคนจนคนป่า ยามปกติไม่มีโอกาสได้ทำบุญเพราะพระนานๆจะพบสักครั้งหนึ่ง บางทีมีของสำหรับทำบุญคนจนนี่ ก็ไม่มีพระ บางครั้งพระมาก็ไม่มีของถวาย ก็เลยต้องจำใจจำนิ่งก็อยากจะถวาย วันนั้นพอดีของในครัวพอมีอยู่บ้าง พระก็มาพอดีมีโอกาสได้อาราธนาพระถวายเป็นสังฆทานครั้งเดียวในชีวิต ในชีวิตของข้าพเจ้าเป็นคนจนถวายสังฆทานครั้งเดียว แต่ก็มีความกตัญญูรู้คุณกับแม่ด้วย ตายจากความเป็นคนจึงมาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากกว่าเทวดาอื่นนอกจากพระอินทร์ ในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายฟังแล้วจะต้องคิด ว่าท่านอังกุละเทพบุตรทำบุญมากแต่ว่ามีอานิสงส์น้อย ท่านอินทกะเทพบุตรทำบุญน้อยแต่มีอานิสงส์มากเรื่องนี้มีมากในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้าต้องเลือกเขต เลือกนา การหว่านพืช ในที่ดอนเกินไป ไม่มีน้ำเลี้ยงพืชก็แห้งตาย การหว่านพืชในที่ลุ่มเกินไป น้ำท่วมพืชก็ตาย จะต้องดู ทื่อพื้นนาที่ดีๆข้าวหรือพืชจึงจะงามผลจึงจะดก มีผลคุ้มค่าหรือเกินค่าที่เราทำ อย่างท่านอินทกะเทพบุตรท่านเป็นคนจนแสนจน แต่ว่าท่านถวายสังฆทานตามเขตในพระพุทธศาสนา แล้วก็มีความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาอันนี้เป็นปัจจัยสูงสุด ฉะนั้นการบำเพ็ญทานให้ทานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็อยากจะทราบให้ใครทานแก่คนประเภทไหน มีอานิสงส์ดีขนาดไหนก็ดูวันต้น เสียงนี่ก็บันทึกเสียงไว้ ถ้าสงสัยแล้วก็ฟังเสียง ไปเปิดเทปดูฟังดู จะทราบว่าเราจะเลือกทำบุญให้สูงสุดตามที่เราจะพึงได้ แต่ก็เป็นที่น่าปลื้มใจที่คณะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท และภิกษุสมณเณรทั้งในวัดก็ดีนอกวัดก็ดี นิยมการบำเพ็ญทานอันดับสูงนั่นคือหนึ่งพอใจในการถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานนี่มีของมาถวายจัดเป็นสังฆทานเป็นชุดโดยเฉพาะก็มี ของน้อยก็มีของมากก็มีนี่เป็นสังฆทาน และบริการที่สองก็มีมากท่านนิยมมาเลี้ยงพระ การเลี้ยงพระสงฆ์ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปนะไม่ต้องบอกว่าเป็นสังฆทานเป็นสังฆทานร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือการใส่บาตรหน้าบ้านโดยไม่จำกัดพระอันนี้ก็เป็นสังฆทานอานิสงส์ใหญ่มาก ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกย่องว่าการบำเพ็ญทานถวายทานแด่พระองค์เองร้อยครั้ง มีผลไม่เท่าถวายวิหารทานครั้งเออสังฆทานครั้งหนึ่ง และอีกรายการที่สองบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทพระก็ดีเณรก็ดีที่นั่งอยู่ที่นี่ นิยมการช่วยส่งเสริมในการสร้างวิหารทาน ถึงกับมาสร้างห้องเป็นห้องห้องเป็นชื่อของตัวเองไอ้ชื่อนั้นไม่ใช่โชว์ ที่ว่าติดชื่อว่าจะได้ทราบว่าใครทำไว้บุตรหลานจะได้โมทนาได้ส่วนบุญด้วย สร้างพระพุทธรูปสวยสดงดงาม ก็จองกันไว้ถึงสามร้อยองค์ ทางวัดก็ยังไม่มีที่ให้กำลังจะสร้างที่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนที่เหลือจะที่ทำไปแล้วยี่สิบแปดองค์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดก็พยายามจะทำให้ครบจะครบหรือไม่ครบก็ไม่แน่สุดแล้วแต่ช่างช่างเขาก็เร่งรัด แต่ว่าต้องสร้างอาคารก่อน อันนี้ก็อยากจะบอกบุญ ว่าอาคารสำหรับพระพุทธรูปยังไม่มีใครบริจาคทรัพย์ หลังหนึ่งก็ราคาประมาณ สามหมื่นเศษๆไม่เกินสี่หมื่น หากว่าจะบริจาคทรัพย์สักสามหมื่นก็ทำได้ อาคารสำหรับพระพุทธรูปนะ ก็เป็นอาคารคล้ายคลึงกับที่ท่านเห็นที่วัดนั่นแหละ รวมความการบริจาคทานของบรรดาท่านพุทธบริษัททำถูกต้อง อย่างนี้มีอานิสงส์มาก นี่แหละพูดกันในลักษณะการถวายทานว่าเขตคนถวายมันมีเยอะ แต่ว่าถ้าพระก็ดูให้มาก ถ้าพูดไม่ตรงกับพระพุทธเจ้า เราไม่ให้เลยดีกว่า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <coughs> ทางที่ดีบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี่ อาตีตังสยานท่านได้แล้ว อนาคตังสยานก็ทำได้แล้ว ปุพเพนิวาสานุติญาณก็ทำได้แล้ว จุตูปปาติญาณก็ทำได้แล้ว มโนยิธิก็ทำได้ <coughs> ท่านก็จะใช้อนาคตังสยาน ทูลถามเลย ว่าพระองค์นี้ที่เราจะทำบุญด้วย เป็นพระที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดไหน บริสุทธิ์ขั้นศีล หรือว่ามีจิตเป็นเป็นฌานสมาบัติ หรือเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหน ถ้าเราหาความบริสุทธิ์จริงๆไม่ได้ ก็จงอย่าถวายทานเป็นส่วนบุคคล ถวายเป็นสังฆทานไปเลย สังฆทานของเรามีอานิสงส์สมบูรณ์แบบ แต่ว่าที่ท่านกินท่านใช้ของของเราท่านก็ลงอเวจีมหานรกไปเอง คือเราพิสูจน์ได้ อนาคตังทยานเห็นหน้าคนที่ยังไม่ตาย จะต้องการถามทราบว่าความดีหรือความชั่วที่จะมีในขณะนี้ ท่านมีดีเท่านี้ เราทำบุญกับท่านจะมีผลถึงไหน หรือว่าเวลานี้ถ้ามีความประพฤติข้างหน้าเราเห็นว่าท่านว่าดี แต่ว่าลับหลังเราไม่ทราบก็อยากจะทราบว่า พระองค์นี้ถ้าตายจากความเป็นมนุษย์จะไปอยู่ที่ไหน ถ้าทราบว่าท่านไปอยู่อบายภูมิ ไปให้ไกลๆสักหน่อยก็จะดีไม่ต้องเกรงใจกัน ถ้าขืนสนับสนุนก็เป็นการสนับสนุนโจรผู้ทำลายพระพุทธศาสนา การทำลายพุทธศาสนาเป็นการทำลายชาติไปในตัวด้วย พระพุทธเจ้าเทศว่าอย่างนี้ คนทั้งหลายยอมรับนับถือตามคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พวกนั้นพูดไปคนละทาง ทีนี้คนที่มีความยอมรับนับถือคนพวกนั้นที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็จะเกิดแตกร้าวกับคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิ คนไทยทั้งชาติจะแบ่งเป็นสองพวก จะเกิดระส่ำระสายผลที่สุดก็จะตีกันเอง เมื่อเราตีกันเองยับเยินทำยังไงข้าศึกเข้ามายึดประเทศแบบสบายๆ พระพุทธศาสนาก็สลายตัวไป เราทั้งหลายที่นั่งคุยกันอยู่ที่นี่ไม่มีใครมีความสุข ดีไม่ดีเขาก็มาได้เราอาจจะตายไปเลย ฉะนั้นจงอย่าเลี้ยงโจรผู้ทำลายความสุขของพวกเรา อย่าเลี้ยงโจรผู้ทำลายความดีของชาติ อย่าเลี้ยงโจรผู้ทำลายพระศาสนาให้ย่อยยับให้เสื่อมสูญ <coughs> ต่อไปก็มาพูดถึงลักษณะการจะให้ทานแต่ทานบารมีนี้ต้องมีคุณธรรมหลายอย่าง อันดับแรกเราต้องมีปัญญา ปัญญาต้องมีแน่ คนไม่มีปัญญาไม่ให้ทาน อย่างนั่งท่านที่นั่งอยู่นี่ทุกคนก็เป็นคนมีปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาเห็นว่าการทำบุญกุศลในพุทธศาสนาดี ทุกคนก็ไม่มานั่งที่นี่ <coughs> การมาที่นี่ต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลาการงาน ผลประโยชน์ที่จะพึงได้ทางบ้านต้องสูญเสียไป <coughs> เพราะเราทิ้งงานมา มาก็ต้องเสียค่ารถเสียค่าเรือ เสียค่าพาหนะ ที่มีรถมาเองยังเสียแพงใหญ่ แล้วมาที่วัดก็ยังต้องเสียเงิน เสียส่วนไหนอาหารการบริโภคบางวันวัดก็เลี้ยง บางวันวัดก็ไม่ได้เลี้ยง อย่างวันเสาร์วันอาทิตย์วันจันทร์สามวันนี้มาเท่าไรวัดก็เลี้ยงหมด แต่นอกจากนั้นทุกคนต้องเลี้ยงตัวเอง <coughs> เว้นไว้แต่วันสำคัญของศาสนาที่มีขึ้นอันนี้วัดเลี้ยง ถ้ายามปกติวัดจะเลี้ยงเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์และวันจันทร์สามวัน ทุกคนมาสามวันไม่ต้องเสียค่าอาหาร แต่ว่าค่าบุหรี่กาแฟต้องเสีย จะเลี้ยงเฉพาะอาหารอาหารประเภทกันเองคือข้าวราดแกง ดีคุยให้ญาติโยมรู้ไว้ด้วย ตอนนี้มาพูดกันลักษณะการให้ทาน คนที่จะให้ทานได้ต้องมีอารมณ์ประจำใจอะไรบ้าง บางทีญาติโยมและท่านที่นั่งที่นี่ไม่ทราบ มีอยู่ในตัวแต่ไม่รู้จักที่เป็นของธรรมดา <coughs> คนที่ให้ทานก็หนึ่ง ความดีประจำใจในขณะนั้นคือเป็นผู้ทรงพรหมวิหารสี่ จะบอกว่าฉันทรงไม่ได้ฉันโกรธคนก็เป็นนั่นมันเวลาโกรธ แต่ว่าเวลาให้ทานนั้นไม่ได้โกรธ เห็นหน้าคนพับ <coughs> คนที่เราจะให้ทานมีอยู่สองประเภทคือหนึ่ง คนที่เราเคยรัก สองคนที่เราสงสาร ถ้าไปเจอคนที่เราเกลียดเป็นศัตรูกับเราไม่มีใครให้ทานก็ต้องมีจิตใจเราต้องมีเพราะเราไม่ใช่พระอรหันต์ <coughs> แต่คนที่ไม่เคยรู้จักหน้ากันแต่เราไม่เคยรักแต่เราสงสารเห็นเขาอดจะตายจะเป็นลมตาย เป็นไข้ชักแงกแงกสงสารก็ให้ตามมีตามเกิด นี่เป็นว่าก่อนที่จะให้ทานอารมณ์ที่มาที่แรกคือหนึ่งรัก ถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักสงสาร นี่เมื่อให้ทานไปแล้วเขามีกินมีใช้ตามกำลังที่เราให้ เราก็ไม่เคยนึกอิจฉาริษยาเขา ว่าเขามีการกินหมีพีมันเดินได้มีกำลัง แม้มันทำลายทรัพย์สินของเรานี่เราไม่เคยคิด เราก็ดีใจว่าเขา นั่งหิวจะตายกินข้าวเข้าไปหน่อยเดียวที่เราให้ กับข้าวมันก็ไม่อร่อย เขายิ้มแย้มแจ่มใสมีแรงกระปรี้กระเปร่านี่เราสดชื่น ตัวนี้เป็นพรหมวิหารสี่ข้อที่สามที่เรียกว่ามุทุตา แล้วต่อมาเมื่อเขามีแรงมีการงานเข้าไปจากที่นั่นไปแล้วเขาไม่มาหาเราใหม่ เราก็เฉยๆไม่คิดว่าคนนี้อกตัญญูไม่รู้คุณคน เราถือว่าเราให้เพื่อเป็นการตัดกิเลสคือโลภะในจิต นี่ลักษณะของคนที่เป็นบัณฑิตก่อนที่ให้ทานเขามันมีอารมณ์อย่างนี้ประจำใจ คือในขณะที่ให้ทานมีแน่บางคนบอกไม่ได้ฉันคนคนขี้โมโหโทโส แต่ว่าอย่าลืมนะเวลาให้ทานเราไม่ได้โมโหโทโสจิตใจเราสงัดมีอารมณ์เรียบ นี่อันนี้เป็นลักษณะหนึ่งของการให้ทาน แล้วก็ประการที่สองคุณความดี ที่เราจะให้ทานนั้นก็ยังมีอีก ตัวนี้ก็ได้แก่จาคานุสติกรรมฐาน เราก็ไม่มีทั้งตลอดวันแต่บางขณะเรามี บางทีเรานั่งนั่งอยู่เห็นคนเขาอดอยากมีความยากจนข้นแค้นเลี้ยงตัวไม่ไหวใจเราอาจจะคิดว่าแหมอยากจะให้ทาน แต่บางทีอยากจะให้ใจจะขาดแต่ของมันไม่มี กำลังร่างกายก็ไม่มีประโยชน์ที่จะช่วยเขาได้แต่ใจคิดว่าถ้ามีเนี่ยเราจะให้จริงๆอารมณ์คิดอย่างนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าจาคานุสติกรรมฐาน จิตคิดจะบริจาคอยู่เสมอ นี่เป็นความดีของบุคคลที่ให้ทาน จัดว่าเป็นกรรมฐานประจำใจเป็นการตัดโลภะความโลภอยู่ในใจ และนอกจากนั้นไซผู้ให้ทานได้มีอารมณ์เป็นสันโดษในเวลานั้น คือให้ทานแล้วไม่อยากจะแลกเขาเอาทรัพย์สินทั้งหลายที่มีอยู่น้อยๆอาจจะเป็นทองคำแหวนเพชรก็ตาม คนจน เอามาแลกกับทานของเราแล้วไม่ได้เคยคิดคิดอย่างเดียวเราให้เป็นการสงเคราะห์อันนี้เป็นอารมณ์สันโดษเป็นความดีอีกจุดหนึ่งอรบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท เรือเพื่อนภิกษุสมณเณรผู้รับฟัง สัญญาณบอกหมดเวลาหมดเสียแล้วนี่ครับ มันสิ้นเวลามาทั้งนมัสการพระด้วยก็สามสิบนาทีก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี